สวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ทุกท่านครับ ข่าวสารมาตรการในวันนี้นะครับ ผมมีเรื่องมาแจ้ง สาม เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับ ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่านะครับ ย้ำว่าเป็นตัวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าที่เป็นบัตรสวัสดิการจริงๆนะครับ ไม่ใช่สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ที่ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนนะครับ ผมกำลังพูดถึงทุกคนที่เคยมีบัตรใบเก่านะครับ ซึ่งเป็นการลงทะเบียนตั้งแต่ช่วงปี หกศูนย์หกหนึ่ง แล้วก็ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันมา แล้วก็ใช้สิทธิ์กันมาจนถึงปีนี้ช่วงต้นปีนะครับ ทุกท่านที่มีบัตรใบเก่าครับ แม้ว่านับตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นมานะครับ บัตรสวัสดิการรัฐใบเก่าไม่สามารถไปรูดซื้อของได้แล้ว เนื่องจากว่าเป็นการเปิดให้ผู้ที่มีสิทธิ์รอบใหม่ได้ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชน แต่ว่ายังมีเงินอยู่ส่วนหนึ่งครับ ที่ยังใช้ได้จนถึงทุกวันนี้ ก็คือเงินที่เป็นเงิน e-money ครับ สมัยก่อนนะครับ บัตรสวัสดิการรัฐใบเก่านั้นจะมีเงินอยู่สองส่วนด้วยกัน ส่วนแรกเป็นเงินที่เอาไปรูดซื้อของในแต่ละเดือน แต่อีกส่วนหนึ่งนั้นนะครับ ท่านสามารถนำบัตรใบเก่าไปกดเงินสดจากตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทยได้ เนื่องจากว่ามีสวัสดิการบางรายการที่จ่ายในลักษณะที่สามารถกดเงินสดได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่าน้ำค่าไฟนะครับ สำหรับผู้พิการที่มีบัตรใบเก่า ผู้สูงอายุที่มีบัตรใบเก่านะครับ ในแต่ละช่วงนั้นก็มีการเติมเงินในส่วนของเงิน e-money มานะครับ สำหรับผู้ที่มีบัตรใบเก่าก็น่าจะทราบดีนะครับ ซึ่งผมขอแจ้งว่าจริงๆแล้วระบบในการกดเงินสดจากบัตรใบเก่านั้นยังไม่ปิดนะครับ แต่ว่าในเดือนนี้จะเป็นเดือนสุดท้ายที่ท่านจะสามารถกดเงินสดออกมาใช้ได้ประเด็นก็คือว่ายังมีหลายๆท่านนะครับที่อาจจะยังมีเงินคงเหลือที่เป็นเงินในส่วนของเงิน e-money นะครับที่สามารถกดเงินสดได้ หรือแม้กระทั่งเอาไปชำระกับร้านธงฟ้าก็ได้ด้วยนะครับ ฉะนั้นผมขอแจ้งว่าในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่ท่านใดที่มีบัตรใบเก่านะครับ สามารถที่จะไปตรวจสอบยอดเงินสักนิดนึงนะครับว่าท่านอาจจะยังมียอดเงินคงเหลือนะครับที่ท่านอาจจะใช้ไม่หมดมาตั้งแต่แรกนะครับ สามารถที่จะใช้สิทธิ์ได้เป็นโอกาสสุดท้ายแล้วนะครับถ้าถามว่าในช่วงนี้มีเงินอะไรโอนเข้ามาใหม่หรือไม่นั้นคำตอบก็คือว่าไม่มีครับ แต่เงินที่อาจจะค้างอยู่ในบัตรใบเก่านั้นก็คือเงินที่ท่านอาจจะใช้ไม่หมดตั้งแต่แรกนั่นเองนะครับ ฉะนั้นแล้วขอแจ้งนะครับสำหรับท่านใดที่มีบัตรสวัสดิการรัฐใบเก่านะครับ ภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ขอให้ท่านนะครับไปตรวจสอบยอดเงินนะครับว่าในส่วนของเงิน e-money ท่านมีเงินคงค้างคงเหลืออยู่เท่าไหร่หรือไม่นะครับ โดยท่านสามารถไปตรวจสอบได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทยนะครับสามารถใช้วิธีเดิมในการตรวจสอบยอดเงินเลยครับ นำบัตรสวัสดิการรัฐใบเก่าไปใส่ตู้กรุงไทยนะครับ แล้วก็กดตรวจสอบยอดเงินนะครับ ถ้าหากว่ามียอดเงินคงเหลือเป็นจำนวนเต็ม หนึ่งร้อย บาทนะครับ ท่านก็สามารถกดเงินสดออกมาใช้จ่ายได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากว่ายอดคงเหลือนั้นเป็นเศษไม่เต็ม หนึ่งร้อย บาทนะครับ วิธีที่ท่านจะสามารถใช้สิทธิ์ได้ก็คือ ขอให้ท่านนำบัตรสวัสดิการรัฐใบเก่านี้นะครับไปใช้สิทธิ์ซื้อของนะครับกับร้านธงฟ้านะครับได้ทุกร้านค้าทั่วประเทศเลยนะครับ ซึ่งเมื่ออธิบายมาถึงตรงนี้นะครับ หลายท่านก็อาจจะเคยแจ้งเข้ามานะครับว่ามีบางร้านค้าแจ้งว่า ระบบของร้านค้าไม่สามารถที่จะรับชำระเงินนะครับจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าได้นะครับซึ่งผมขอแจ้งว่าอันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดนะครับซึ่งก็ต้องขอใช้โอกาสนี้นะครับแจ้งไปยังร้านค้าที่เป็นร้านธงฟ้าทุกร้านค้าทั่วประเทศเลยนะครับไม่ว่าท่านจะมีเครื่องรูดบัตร อี ดี ซี หรือจะเป็นแอปพลิเคชันถุงเงินก็ตามนะครับทางธนาคารกรุงไทยได้แจ้งและก็ยืนยันแล้วว่าทุกร้านค้ายังสามารถรับชำระเงินจากบัตรสวัสดิการรัฐใบเก่าได้ครับโดยในแอปถุงเงินของร้านค้านะครับจะมีเมนูสำหรับรับชำระเงิน e-money จากบัตรใบเก่าโดยเฉพาะเลยนะครับ และในเครื่อง อี ดี ซี นะครับท่านก็สามารถใช้เมนูเดิมก็คือเมนูหมายเลขห้าในการรูดบัตรใบเก่านะครับเพื่อรับชำระเงินที่เป็นช่องของเงิน e-money นั่นเองนะครับฉะนั้นแล้วก็ขอย้ำอีกครั้งนึงนะครับทั้งฝั่งของร้านค้าและก็ประชาชนนะครับภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้นะครับขอให้ฝั่งของประชาชนที่มีบัตรใบเก่านะครับขอให้ท่านไปตรวจสอบยอดเงินถ้าหากว่าเป็นจำนวนเต็มหนึ่งร้อยนะครับก็สามารถกดเงินสดออกมาใช้ได้เลยแต่ถ้าหากว่ายอดไม่เต็มหนึ่งร้อยก็ขอให้ไปใช้สิทธิ์กับร้านธงฟ้าทุกร้านค้าทั่วประเทศนะครับทีนี้ถ้าหากว่าเลยวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ไปนะครับในกรณีที่ท่านมีเงินคงเหลือแล้วท่านไม่สามารถไปใช้ได้ทันนะครับก็จะแบ่งคนออกเป็นสองกลุ่มนะครับกลุ่มแรกครับถ้าหากว่าท่านใดมีบัตรใบเก่าแล้วการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ที่ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนนั้นท่านก็ได้รับสิทธิ์ด้วยเรียกว่าได้รับสิทธิ์ต่อเนื่องนะครับกลุ่มนี้ไม่ต้องกังวลนะครับหลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนไปนะครับจะมีการโอนเงินนะครับที่เป็นเงินคงเหลือในบัตรใบเก่านะครับไปเข้าบัญชีธนาคารที่ท่านได้ทำพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับเลขประชาชนนะครับฉะนั้นกลุ่มนี้เงินจะไม่หายไปไหนนะครับแต่อีกกลุ่มหนึ่งครับถ้าหากว่าท่านเป็นผู้ที่มีบัตรใบเก่าแต่การลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ที่ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนนั้นท่านไม่ได้รับสิทธิ์กลุ่มนี้นะครับหลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนไปนะครับท่านก็จะไม่สามารถใช้เงิน e-money ที่ค้างอยู่ในบัตรใบเก่าได้อีกต่อไปนั่นเองนะครับเนื่องจากว่าระบบจะมีการปิดอย่างถาวรนั่นเองนะครับเรื่องที่สองนะครับจะขอเปลี่ยนมาแจ้งนะครับกลุ่มของผู้ที่ได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ที่ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนบ้างนะครับกลุ่มนี้นะครับท่านใดก็ตามที่เป็นผู้สูงอายุก็คืออายุเกิน หกสิบ ปีและได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ที่ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนนะครับอันนี้จะไม่นับรวมผู้ที่มีบัตรใบเก่าแล้วนะครับเฉพาะผู้ที่ได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เท่านั้นนะครับซึ่งผมได้เคยแจ้งไปแล้วนะครับว่าท่านใดที่เป็นผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ทุกคนนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ กันยามีการจ่ายเงิน หกร้อย บาทนะครับให้กับผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ซึ่งผู้สูงอายุที่อายุครบ หกสิบ นะครับหมายถึงผู้ที่เกิดก่อนปี สองห้าศูนย์หก นะครับแต่ถ้าหากว่าท่านใดนะครับเกิดในปี สองห้าศูนย์หก เลยนะครับท่านจะได้รับ หกร้อย บาทเต็มในกรณีที่ท่านเกิดก่อนเดือนเมษายนนะครับแต่ถ้าหากว่าท่านเกิดระหว่างเดือนเมษามาจนถึงเดือนสิงหา สองห้าศูนย์หก นะครับท่านจะได้รับเงินน้อยลงนะครับเดือนละ หนึ่งร้อย บาทอย่างเช่นถ้าหากว่าท่านเกิดเมษา สองห้าศูนย์หก นะครับก็จะเหลือแค่ ห้าร้อย บาทถ้าหากว่าเกิดพฤษภาเหลือ สี่ร้อย บาทเกิดมิถุนาเหลือ สามร้อย บาทเกิดกรกฎาเหลือ สองร้อย บาทแล้วก็เกิดสิงหาเหลือ หนึ่งร้อย บาทนะครับส่วนผู้ที่เกิดกันยายน สองห้า ห้าศูนย์หก จะยังไม่ได้รับเงินในส่วนนี้นะครับโดยเป็นการโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับเลขประชาชนนะครับซึ่งสามวันที่ผ่านมานะครับก็ได้มีการโอนเงินไปแล้วนะครับสำหรับผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับยังมีผู้ที่ตกหล่นยังไม่ได้รับเงินนะครับสาเหตุนะครับก็จะมาจากสองเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกก็คือว่าถ้าหากว่าผู้สูงอายุท่านใดนะครับที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐก็จริงแต่ว่าไปทำพร้อมเพย์หลังวันที่เจ็ดกันยายนนะครับท่านจะได้รับการโอนเงินในรอบถัดไปก็คือในรอบเดือนหน้าเดือนตุลาคมโดยจะมีการโอนเงินในวันที่หกตุลาคมนะครับซึ่งถือเป็นการโอนเงินรอบตกหล่นก็คือผู้ที่ยังไม่ได้รับเงินในเดือนนี้นั่นเองนะครับอีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้ท่านไม่ได้รับเงินก็คือว่าบางท่านอาจจะทำบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับเลขประชาชนแล้วก็จริงนะครับแต่บัญชีนั้นนะครับเป็นบัญชีที่ไม่ได้เคลื่อนไหวนานเกินไปทำให้บัญชีถูกปิดไปแล้วอีกสาเหตุหนึ่งก็คือว่าท่านอาจจะมีบัญชีเก่าที่เคยทำไว้นานแล้วแล้วเคยผูกพร้อมเพย์ไว้กับเลขประชาชนในบัญชีเก่านั้นทำให้เงินหกร้อยบาทไปเข้าในบัญชีเก่านะครับนะครับฉะนั้นขอให้ท่านไปตรวจสอบนะครับถ้าหากว่าท่านอายุเกินหกสิบและได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่แต่ว่าเงินไม่เข้าบัญชีขอให้ตรวจสอบสามเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกก็คือว่าท่านทำพร้อมเพย์ก่อนหรือหลังวันที่เจ็ดกันยาถ้าหากว่าท่านทำหลังวันที่เจ็ดกันยาท่านจะได้รับเงินในรอบหน้าก็คือหกตุลาคมนะครับประเด็นที่สองก็คือว่าท่านมีบัญชีธนาคารกี่บัญชีกันแน่นะครับเพราะบางทีเงินอาจจะไปเข้าบัญชีอื่นที่ท่านลืมไปแล้วและท่านอาจจะผูกพร้อมเพย์ไว้กับบัญชีนั้นนะครับประเด็นที่สามก็คือว่าท่านอาจจะทำพร้อมเพย์ไว้อย่างถูกต้องแล้วก็จริงแต่บัญชีธนาคารนั้นไม่ได้เคลื่อนไหวนานจนถูกปิดไปแล้วนั่นเองนะครับทั้งสามกรณีนี้นะครับท่านสามารถเดินทางไปตรวจสอบที่สาขาธนาคารที่ท่านมีบัญชีอยู่ได้เลยนะครับฉะนั้นสรุปก็คือว่าถ้าหากว่าท่านเป็นผู้ที่สูงอายุและได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับแล้วท่านยังไม่ได้รับเงินหกร้อยบาทในเดือนกันยายนนี้ก็จะมีการจ่ายรอบตกหล่นสำหรับผู้ที่ยังมีปัญหาเรื่องบัญชีนะครับโดยจะมีการจ่ายรอบตกหล่นในเดือนหน้าก็คือในวันที่หกตุลาคมนั่นเองนะครับเรื่องที่สามเรื่องสุดท้ายนะครับสำหรับเดือนหน้านะครับเดือนตุลาคมนะครับหลายท่านก็สงสัยว่ารายการสวัสดิการต่างๆนั้นยังเหมือนเดิมหรือไม่ก็ต้องขอแจ้งว่าเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นสิทธิสวัสดิการรัฐที่ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนนะครับในวันที่หนึ่งตุลาคมก็จะมีเงินซื้อของร้านธงฟ้าสามร้อยบาทเงินค่าเดินทางเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเงินค่าแก๊สแปดสิบบาทต่อสามเดือนจะเข้ามาในวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับและในวันที่สิบตุลาคมนะครับก็เป็นวันจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุเบี้ยความพิการแล้วก็เงินเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับและในวันที่ยี่สิบตุลาคมนะครับก็เป็นวันจ่ายเงินเพิ่มผู้พิการสองร้อยบาทสำหรับผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการรัฐรอบใหม่ที่ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนนะครับและสำหรับการให้ความช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ที่ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนนั้นก็ยังมีอยู่ตลอดเวลานะครับท่านสามารถไปลงทะเบียนได้กับการไฟฟ้าการประปาได้ตลอดเวลาโดยถ้าหากว่าท่านลงทะเบียนไปแล้วเดือนไหนก็ตามนะครับบิลค่าไฟของท่านไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทท่านก็จะได้ใช้ไฟฟรีในเดือนนั้นไปนะครับส่วนค่าน้ำนะครับถ้าหากว่าบิลค่าน้ำไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทท่านจะได้รับส่วนลดสูงสุดหนึ่งร้อยบาทนะครับแต่ถ้าหากว่าเดือนไหนนะครับค่าน้ำค่าไฟเกินสามร้อยสิบห้าบาทเดือนนั้นก็ไม่ได้รับความช่วยเหลือเท่านั้นเองส่วนเดือนไหนถ้าค่าน้ำค่าไฟกลับมาต่ำกว่าสามร้อยสิบห้าบาทอีกก็กลับมาได้รับความช่วยเหลืออีกนะครับโดยจะได้รับความช่วยเหลือเฉพาะเดือนที่ค่าน้ำค่าไฟ ต่ำกว่า สามร้อยสิบห้า บาทนั่นเองนะครับและนี่คือข้อมูลข่าวสารทั้งหมดที่นำมาฝากในวันนี้นะครับหลังจากนี้ไปถ้ามีข่าวสารมาตรการใดๆเพิ่มเติมก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ